อ่ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย อ่าเริ่มต้นมาเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะ วันนี้เรามาเจอกันแล้วนะคะ ในการนะคะ เทรนตัวเองเนาะ เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ วันที่สามนะคะ อืม อ่ายังไม่ขึ้นออกมาแล้ว เดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะจ๊ะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยว ขอแชร์แป๊บนึงนะ ที่ข้างบ้าน ข้างบ้านก็เปิดเพลงนะ อ่ะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ในการที่จะออกมาแบ่งปันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะ ขอบคุณกลุ่มทุกกลุ่มนะคะ ที่ทำให้เกดได้แชร์ แบ่งปันสิ่งดีๆออกไปให้ผู้คนทั่วโลกได้รับรู้นะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่จะทำให้ผู้คนนะ เปลี่ยนชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆนะ ได้เจอสิ่งที่ดีๆ ได้เรียนรู้ สิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขาทำกันนะ ใครได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีค่ะ เพียง วันนี้เรามาเจอกันรอบที่สามแล้วนะคะ <laughs> ขออภัยวันนี้มาดึกเลยนะคะ แต่เราก็มานะ อ่ะ วันนี้วันที่สามแล้วนะคะ ที่เกดจะมาแบ่งปันทุกๆคนเนาะ อ่ามาเรียกองค์กันก่อน เรียกองค์กันก่อน มา เพลงโฆษณาก็เต้นได้ ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะ ใช่ เราจะเต้นไปเราก็ดูแม่ไป
อย่าลืมลงทะเบียนให้เฮียด้วย
จ้าเดี๋ยวให้พี่ตีลงให้ สวัสดีค่ะคุณพัทราเออชื่ออะไรอะบอกเกดหน่อยสิเกดจะได้เรียกถูกอะนะ <laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลย ช่ะ ได้ยินเสียงเพลงไหมเออมันดึกแล้วเราก็เลยไม่ได้เปิดดังนะ อย่าอย่าป่วยสิ้นไร้โลค่ะทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดไป เอ้ยมันต้องพับตรงนี้เออเราซื้อมาใหม่นะคะเสื้อสูท ใส่แล้วดูดีใส่แล้วรวยใส่แล้วปังนะใส่แล้วเงินเข้าเยอะๆนะคะ หากว่าใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มให้ ขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส โย่ ให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปัง ดังเปียงเปียงเปียงทำด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จบเพลงนี้เริ่มเลย ใครที่อยู่ตรงนี้ ใช่ ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน อากลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดไป ใช่ สวัสดีค่ะ เออ เตย รดน้ำต้นไม้เปล่าวันนี้ได้ข่าวว่าไม่รดน้ำต้นไม้ให้นะวันนี้ เออใช่ เรียกยายลุกขึ้นมาเต้นเลย จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดี รวยปังปังปังเอาเพลงนี้ให้ยายฟังนะเตย <laughs> เออใช่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย ใช่ อ่ะวันนี้นะคะมาในหัวข้อนะคะคิดอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ วันนี้มาดึกหน่อยนะขออภัย หนูรดน้ำต้นมะพร้าวให้แล้วแต่หน้าห้องไม่ได้รดทำไมไม่ได้รดล่ะคะอ๋อวันนี้ไม่ได้รดหรอแต่ฉีดต้องฉีดทุกวันนะ ฉีดอะฉีดพรมๆอะที่ใช้เครื่องฉีดอะฉีดทุกวันนะแต่รดน้ำอะวันเว้นวันก็ได้โอเคป่ะรับทราบนะคะขอเข้าเรื่องส่วนตัวนิดนึง <laughs> เออนะคะอ่ะมาเริ่มเลยนะคะ วันนี้ค่ะ อืม อ่ะมาเราเริ่มกันเลย วันนี้นะคะเป็นวันที่สามแล้วที่เราจะมาเทรนกันนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อเกตนะคะนิพาดาหรือจะเรียกว่าครูเกตหรือจะเรียกว่าน้องเกตหรือจะเรียกว่าสุดสวยเกตหรือจะเรียกว่าคุณหนูเกตหรือจะเรียกว่าน้องสาวเกตอะไรก็ได้นะคะแต่อย่าป้าเกตแล้วกันนะป้าเกตนะบล็อกแบนเบิร์ดโอเคป่ะนะคะ <laughs> เออนะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่สามแล้วที่เราได้มาเจอกันนะคะขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อเกตนิพาดากตศิลานะคะวันนี้จะมาแบ่งปันทุกๆคนนะคะเกตอดีตค่ะก็เป็นแม่บ้านค่ะนะคะเป็นแม่บ้านนะคะแฟนเคยทำงานประจำอะไรมาทุกอย่างแล้วล่ะแต่พอตั้งแต่มามีครอบครัวเนี่ยมีครอบครัวแฟนก็ไม่ให้ทำงานนะคะเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะโอเคไหมนะเราก็ค่ะแต่เราอ่ะไม่ใช่คนที่แบบว่าจะอยู่เฉยๆเราไม่ชอบเป็นคนที่ไม่มีค่าสวัสดีพี่ชนะด้วยค่ะโอ้โหนอนดึกเหมือนกันเนาะที่เกาหลีกี่โมงแล้วคะตอนนี้ นะคะ เราอ่ะเป็นคนชอบสร้างคุณค่ากับตัวเองเราเป็นคนไม่ชอบทำตัวไร้ค่าไม่มีประโยชน์นะคะเราก็เลยค่ะมองหาสิ่งดีๆที่มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น นะคะจนได้มาเจอค่ะเจอเรียนรู้มาเยอะแยะมากมายค่ะกับครูหลายๆคนค่ะแต่ได้มาเจอครูสิตาค่ะพรสวรรค์ปั้นเองได้ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เป็นคนจุดประกายให้เกดได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอย่างลึกแรงดึงดูดว่าแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้ง และเอามาลงมือทำผลลัพธ์เกิดจริงเป็นครูคนแรกนะคะที่เรียนมาค่ะชอบค่ะชอบค่ะรู้สึกดีค่ะเวลาฟังเขารู้สึกดีนะคะแต่เอามาลงมือทำกับชีวิตไม่เป็นชีวิตก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเป็นคนธรรมดาแบบคนทั่วไปที่ทำได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะชีวิตเรื่อยๆนะคะแต่พอมาเจอครูสิตาค่ะชีวิตเปลี่ยน ตั้งแต่สามวันแรก อาทิตย์แรกก็ได้อ่ะเดี๋ยวหาว่าเวอร์อ่ะอาทิตย์แรกก็ได้จริงๆมันตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะมันเกิดผลลัพธ์นะคะตั้งแต่เรียนรู้ครูสิตานะคะครูสิตาเองค่ะจากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะเขามารวยมารอดมาช่วยเหลือคนได้เยอะแยะมากมายทั่วโลกเพราะเรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วเอากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี้ยมาใช้ ทำงานของเขา มาใช้ควบคู่กับงานของเขาทำให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จค่ะหนึ่งเดือนแรกค่ะเขาสามารถดึงดูดเงินล้านได้ค่ะที่เป็นกำไรนะสามเดือนค่ะเขาปลดหนี้สิบล้านได้ ครูสิตาเป็นคนจนจริงค่ะและมันรวยขึ้นจริง อ๋อเรื่องงานตีสี่เออใช่ใช่ตอนนี้ทำงานอยู่ใช่ไหมอู้เจ๋งมากเลยค่ะนะครูสิตาเป็นคนที่จนจริงและมารวยจริงค่ะห้าเดือนค่ะซื้อบ้านเงินสดหกเดือนซื้อบ้านหลังที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด <laughs> เออและซื้อรถเงินสดนะคะเจ็ดเดือนค่ะนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้าน ที่ไม่ใช่เลขหนึ่ง นะคะเราเลยทำให้เลยทำให้เกดเนี่ยนะคะคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้โคตรเจ๋งเลยอะแล้วเราเป็นคนที่สวยหน้าตาดีแต่ตลกเออแล้วครูสิตาเป็นคนที่พูดเข้าใจง่ายสนุกสนานฟังแล้วไม่เหมือนฟังวิชาการไม่เหมือนฟังแล้วเครียดเครียดไม่ฟังแล้วฟังแล้วไม่ง่วงนอน อะไรแบบนี้นะคะเกดก็ชอบยิ่งฟังยิ่งสนุกยิ่งฟังยิ่ง ยิ่งมีความรู้ละพอเอาไปลงมือทำผลลัพธ์เกิดค่ะนะวันแรกที่เกดเรียนรู้กับครูสิตาค่ะ วันแรก ที่เกดเรียนรู้กับครูสิตาก็เหมือนกับวันแรกที่เกดได้แบ่งปันทุกๆคนค่ะ นะคะวันแรก เออไม่ใช่วันแรกที่เกดเรียนรู้ครูสิตาเหมือนกับเมื่อวานนี้ที่เกดมาแบ่งปันทุกๆคน ที่เกดทำมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะของเกดเองนี้นะเกดต้องการจะแบ่งปันผู้คนจากประสบการณ์ชีวิตของเกดเอง ครูสิตาทำมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูนะคะอยากรู้จักครูสิตาอยากรู้ว่าครูสิตาสอนยังไงอยากรู้ว่าคนที่เขาสำเร็จจนจริงแล้วมารวยจริงเนี่ยเขาเรียนรู้กันยังไงนะคะให้ไป search ดูค่ะนะคะ คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาค่ะใน YouTube ก็ได้ค่ะหรือใครอยากได้ลิงก์ทั้งหมดเลยของทั้งยี่สิบเอ็ดวันเลยก็ทักมาขอเกดได้นะคะยินดีแบ่งปันนะแต่ถ้าใครไปพิมพ์ใน YouTube ก็พิมพ์คำว่าโค้ชสิตาวันที่หนึ่งก็ขึ้นให้คุณแล้วนะคะโอเคไหมนะแต่เกดส่งลิงก์ให้ก็ได้นะคะยังไงก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะและที่เกดมาทำค่ะวันนี้มาแบ่งปันวันที่สามแล้วเป็นคลิปมหากาพย์ของเกดเองที่ตื่นรู้กับตัวเองว่าเริ่มต้น ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดยังไงในชีวิตของตัวเองในงานของเรา นะคะแล้วได้ผลแล้วก็เอามาบอกต่อเกดไม่ได้เอาทฤษฎีของครูครูมาแล้วมาเล่าให้ทุกคนฟังแต่เกดเอาประสบการณ์ของเกดเองมาเล่าให้ฟังตื่นรู้เรื่องอะไรผลลัพธ์เกิดเรื่องอะไรจะมาแบ่งปันทุกคนอย่างในวันที่หนึ่งค่ะที่ผ่านมานะคะเกด คิดทบทวนประสบการณ์ที่เกดได้ทำมาว่าเกดเริ่มจากอะไร วันที่หนึ่งที่เกดสอนคือเกดเริ่มจากการเปิดใจ เกดเริ่มจากการเปิดใจ ที่จะเรียนรู้ เปลี่ยนชะตาชีวิตด้วยการเปิดใจก่อน นะคะเปิดใจที่จะเรียนรู้ค่ะพอวันที่สองมาค่ะเกดมาพาทุกคนมาปลดล็อกตัวเองค่ะจากที่เกดทำ ปลดล็อกตัวเองด้วยการขอโทษและขอบคุณตัวเองเมื่อวานนี้นะคะใครยังไม่ดูไปย้อนดูนะวันที่หนึ่งวันที่สองนะจนมาวันนี้ค่ะวันที่สาม วันที่สามนี้เราจะมาเข้าเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกันแล้วค่ะ นะคะใครที่ไม่รู้จักว่ากฎจักรวาลคืออะไรค่ะให้คุณไปพิมพ์ค่ะ ให้คุณไปพิมพ์ใน YouTube คำว่า Neuron ไปดูอันนี้ก่อนนะ พิมพ์ใน YouTube คำว่า Neuron ทำตามสเต็ปไปแบบที่เกดบอกนะคะคุณจะเข้าใจและไม่งงนะไปดูก่อนว่ากฎจักรวาลคืออะไรกฎแรงดึงดูดคืออะไรทำไมคนที่จนแล้วจนเอาจนเอาก็ยังจนอยู่อย่างนั้น ทำไมคนที่เครียดแล้วเครียดอีกอยากจะรวยแต่ก็ยังเครียดอยู่อย่างนั้นชีวิตแม่งไม่ไปไหนเครียดและพร่ำเพ้ออยู่แต่เรื่องเดิมๆคนส่วนคนที่รวยก็รวยเอารวยเอาโชคดีเอาโชคดีเอา เออทำไมเขาเป็นแบบนั้นนะไปดูคลิปนิวรอนคุณจะเข้าใจนะคะคลิปที่สองค่ะที่คุณต้องดูค่ะคือคลิป The Secret อันนี้คลิปคือคลิปกฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะคะเขาสรุปมาให้ในคลิป The Secret ไปพิมพ์ใน YouTube เลยค่ะ The Secret ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ นะมีหมดนะคะ ที่คุณต้องดูนะนะคะแล้วก็คลิปต่อไปค่ะคือคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตานะคะ
เอาแม่
เออ อ่ะเดี๋ยวเปิดประตูให้มันเดียวก่อนอ่ะไหนว่าจะนอนนู่นไง
ไม่นอนแล้วเดี๋ยวฟังเพลงบนอันตัว
เออ เอาเปิดเอาเองก็ได้ลูกเปิดเอาเองก็ได้
ฟังเพลง
อ่ะ
ฟังเพลงบ่นอันตัว
ต่อนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเกดมาแบ่งปันทุกๆคนนะคะวันนี้เกดจะเข้าเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะคุณคิดง่ายๆเลย พอไปดูคลิปนั้นแล้วจะเข้าใจนะแต่วันนี้ได้มาเจอกันก็มาฟังกันนะคะก็ได้นะทำความรู้จักกันไปนะคะ วันนี้คิดง่ายๆหัวข้อเกดที่เกดตั้งวันนี้คือคิดอย่างไรได้อย่างนั้นมันก็คือเข้าเรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วค่ะนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเป็นคลื่นสัญญาณเป็นพลังงานธรรมชาติ นะที่ ทุกสรรพสิ่งทั่วโลกมีพลังงานหมด อันนี้คุณต้องรู้ก่อนนะคะทุกสรรพสิ่งทั่วโลกมีพลังงานหมด เมื่อไหร่ที่คุณคิดอย่างไร สิ่งที่คุณคิดความรู้สึกที่คุณรู้สึก ก็จะเข้ามาหาคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะเช่น คุณรู้สึกไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทำให้คุณเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี เกิดความคิดที่ไม่ดี นะคะ เมื่อถึงเวลาที่มันมาบรรจบเวลาเดิม สิ่งที่ไม่ดีคลื่นพลังงานที่ไม่ดีมันก็จะเข้ามาหาคุณอีก สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยน ถ้าคุณไม่อยากให้คลื่นพลังงานลบๆเข้ามาเข้ามาตลอดตลอด คือคุณต้องเปลี่ยน
แม่กินน้ำอ่ะ
สันดานเดิม คุณต้องเปลี่ยนความคิดค่ะนะคะขอบคุณครับลูก
หนูได้จะไปกินต่อ
อืม ขอบคุณครับ นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเริ่มเลยคือ คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดของคุณก่อน นะ ถ้าคุณอยากให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ อยากให้แรงดึงดูดดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนที่ความคิดของคุณก่อนค่ะ นะ พอวันแรกเราเปิดใจ เปิดใจเสร็จแล้วเรามาปลดล็อก ถูกไหม ปลดล็อกชีวิตเดิมๆที่ไม่ดี พอวันนี้ค่ะ คุณจะต้องดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวเราค่ะ โดยการเริ่มต้นนะคะ โปรแกรมตัวเองค่ะ อ่ะขอเสริมนิดนึง เมื่อวานเราขอโทษตัวเองขอบคุณตัวเองไปแล้วใช่ไหม วันนี้ขอเสริมนิดนึงค่ะ ในเรื่องของการขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะ สวัสดีโค้ชพี่ก้อยด้วยจ้านะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่นอกเหนือไปจากตัวเราเองนะ เริ่มต้นจากอะไรดี เออ เห็นไปทั่วไปหมดเลย เริ่มต้นจากอะไรดีคะครูเกต เริ่มต้นจากของใกล้ตัวก่อน เริ่มต้นจากของใกล้ตัวเช่น ห้องนอน ในห้องนอนมีอะไรคะ ขอบคุณให้หมดทุกสรรพสิ่ง everything จริงกเบล นะคะ ขอบคุณให้หมด ออกจากห้องนอนมาเจออะไร เดินไปทางไหนเจออะไร ขอบคุณหมดตู้เสื้อผ้าโต๊ะเตียงโซฟาแอร์ หลอดไฟ ฝาชี เออ ของเครื่องประดับอะไรทั้งหลายแหละ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ให้มันชินปาก ฝึกฝนค่ะ ใครที่ไม่เคยทำ เป็นเรื่องปกติค่ะ ที่จะเคอะเคอะเขินเขิน ที่จะขัดขัด แต่เราต้องฝึกค่ะ นะคะ เราต้องฝึกค่ะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งเสร็จแล้ว เรามาโปรแกรมตัวเองนะคะ มาโปรแกรมตัวเอง เดี๋ยวแม่กินไม่ได้ลูกขอบคุณมาก น้องเดียไปกินเถอะลูกไป
เอาเหรอ
เดี๋ยวแม่ขอ
อยากให้แม่กินอยากให้แม่สบาย
อ่า ไม่เป็นไรลูกขอบคุณมากครับ นะคะ ถึงไหนแล้ว <laughs> เออ นะ เรามาโปรแกรมตัวเอง อ่ะ พอขอบคุณทุกสรรพสิ่งเสร็จแล้วใช่ไหม เรามาโปรแกรมตัวเอง นี่คือการเริ่มใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด แล้วนะคะ เรามาโปรแกรมตัวเองค่ะ เราอยากมีอนาคตแบบไหน อยากเป็นคนแบบไหน ไม่ต้องสนใจว่าสถานการณ์เป็นจริงจะเป็นอย่างไร สถานการณ์เป็นจริงจะเป็นอย่างไรก็ช่าง มีพลังงานลบบ้างบวกบ้างอะไร ไม่ต้องสนค่ะ เราโฟกัสแค่สิ่งที่เราจะเป็น เช่น เราอยากเป็นอะไรคะ เราอยากรวยถูกไหม เราอยากรวย เราคิดเลยค่ะ คิดเลยพูดเลยว่า ฉันคือมหาเศรษฐีร้อยล้าน คุณต้องกำกับด้วย คุณอย่าพูดแบบกว้างๆ ฉันคือคนที่รวยมาก รวยเท่าไหร่ แล้วให้ใส่ความรู้สึก ไปที่สิ่งที่คุณโปรแกรมนั้น เช่น ฉันคือมหาเศรษฐีร้อยล้าน ให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณได้ร้อยล้านแล้วอะ ความรู้สึกคุณจะเป็นยังไง สีหน้าคุณจะเป็นยังไง ท่าทางคุณจะเป็นยังไง ถ้าเราได้ร้อยล้านอะชีวิตกูจะเป็นยังไงวะ ชีวิตกูมันจะตื่นเต้น มันจะดีใจ มันจะโคตรมีความสุขแค่ไหนวะ บางคนบอกร้อยล้านมันมันเกินฝันไปชีวิตเราไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฝึกค่ะ บางคนอาจจะล้านก็ได้ ล้านอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าเออล้านมันพอได้ แต่อันนี้คือความรู้สึกคุณไง แต่ถ้าคุณฝันใหญ่อะคุณก็จะได้ใหญ่ แต่ถ้าคุณอยากฝันเล็ก คุณก็ลองเล็กๆแล้วแต่คุณเอาที่คุณเบิกบาน นะล้านบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอาจจะถูกลอตเตอรี่หกล้านอะไรเงี้ย เออหรืออาจจะทำธุรกิจแจ็คเกิดแจ็คพอตขึ้นมาได้ลูกค้ารายใหญ่ได้หลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาที่คุณเบิกบานนะคะโปรแกรมตัวเองนะคะว่าฉันคือมหาเศรษฐีร้อยล้านหรือกี่ล้านก็แล้วแต่คุณนะคะฉันคือซุปตาออนไลน์ใครค้าขายฉันคือนักขายมือทอง ฟังเพชรไปด้วยเออ นะคะฉันคืออะไรอีก ใครทำงานเกี่ยวกับอยากเป็นนักร้องฉันคือนักร้องเสียงทองคำ เออฉันคืออะไรให้คุณโปรแกรมตัวเองค่ะทั้งหมดสิบเจ็ดอย่างค่ะ ฉันคือคนที่มีความสุขที่สุดในโลกฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินฉันคือนักเสกสร้างเนรมิตทุกสรรพสิ่งได้อย่างง่ายดายฉันคือคนที่โชคดีที่สุดฉันคืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณโปรแกรมตัวเองค่ะนี่คือการ เขาเรียกว่าการอะไรฝังรูปฝังรอยให้กับตัวเอง กำกับจิตให้กับตัวเองพอเรากำกับจิตตัวเองนี้แล้วเนี่ยแล้วให้เรารู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเห็นไหมสิ่งที่เกดบอกพอเรารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นจริงๆมันเป็นพลังบวกถูกไหมคะสิ่งที่เราโปรแกรมมันคือพลังบวก จักรวาลค่ะคลื่นทั้งหลายแหล่ที่อยู่บนสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะก็จะส่งสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณ เข้าใจง่ายเนาะ นะคะก็จะส่งสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณค่ะนะคะแล้วคุณสิ่งที่คุณต้องทำพอคุณโปรแกรมตัวเองแล้วสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณจะต้องทำตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณโปรแกรมด้วย เช่น คุณบอก เศรษฐีคุณคือคนที่โชคดีที่สุดได้แจ็คพอต สิ่งที่คุณต้องทำให้สอดคล้องคืออะไรคะคุณจะมานั่งหงอยมันจะมาเมื่อไหร่วะ มันจะโชคดีจริงเหรอวะแม่งจะถูกแจ็คพอตจริงเหรอวะลูกค้าจะมาเปล่าวะ ถ้าคุณทำแบบนี้ค่ะถือว่าคุณ cancel เลย แต่สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคะถ้าคุณได้เงินล้านแบบที่คุณไม่เคยได้อะคุณจะเป็นแบบไหนคุณจะมาแล้วสุดยอดเลยเว้ยแม่งโคตรเจ๋งเลยเว้ยเรามีโชคดีขนาดนี้ว่าแม่งเงินล้านมาง่ายๆสบายๆเลยฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินนั่นไงฉันบอกแล้วฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกสกุลเงินหลั่งไหลมาหาฉันฉันรักเงินเงินรักฉันเงินหลั่งไหลมาหาฉันเป็นกอบเป็นกำนับแนบแทบไม่ทันเลย คุณจะมีอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร เออทำตัวให้สอดคล้องนะคะนี่คือการโปรแกรมนะคะและอย่าลืมว่าพอเราคิดอย่างไร สิ่งนั้นจะตามมากฎจักรวาลค่ะคือกฎธรรมชาติกฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติที่หลายๆคนทุกคน เป็นมาอยู่แล้วใช้มาอยู่แล้วแต่คุณไม่รู้ว่าคือกฎจักรวาล นะคะเคยคิดไหมหลายๆคนพร่ำเพ้อพร่ำบ่นเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆแล้วก็มีสิ่งที่ทำให้เราได้คิดแบบนั้นเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆ แต่ทำไมคนที่โชคดีถูกหวยแล้วถูกหวยอีกโชคดีแล้วโชคดีอีกทำไมเขาเป็นแบบนั้น เพราะเขาปล่อยคลื่น เขารู้สึกดีขึ้นไปมันก็เลยได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไมคนที่ขายดีขายดีกันจังเลยไม่ทำอะไรหน่อยก็ขายดี พูดนิดพูดหน่อยคนก็ซื้อ นี่แหละค่ะมันคือพลังงานดึงดูด มันคือคลื่นที่หลายๆคนไม่รู้ แต่หลายๆคนค่ะชอบส่งคลื่นด้านลบ ทั้งๆที่ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นการส่งคลื่นคุณไม่รู้หรอกค่ะ แต่คุณชอบพร่ำเพ้อพร่ำบ่นในเรื่องลบๆมันก็เลยดึงดูดแต่ลบๆเข้ามาหาคุณคุณลองเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนสันดานใหม่ ใส่พลังงานบวกเข้าไปในร่างกายคุณไม่ว่าชีวิตจริงจะเป็นอย่างไรนะคะให้คุณเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนความคิด ที่เขาบอกว่าแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งนี้แหละค่ะ นะคะเกดเองค่ะเคยทำงานจากเคยทำงานเครือข่ายขายประกันค่ะฟังคำนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ในวงการประกันแล้วค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าทำอย่างไร เรารู้แต่คำพูดเนี้ย แต่เราไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนความคิดมันต้องคิดแค่ไหนมันต้อง มันต้องเปลี่ยนคิดแค่ไหนแล้วมันต้องลงมือทำยังไงไม่รู้ไงเขาไม่ได้สอนเขาแค่พูดว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนให้เราเปลี่ยนความคิดที่เราเปลี่ยนความคิดแต่ไม่ได้สอนว่าต้องเอามาลงมือทำยังไงให้มันสอดคล้อง แต่พอมาเจอครูสิตาเก็ตเลย พอเกดเริ่มทำค่ะพอเกดเริ่มเปลี่ยนค่ะวันแรกค่ะเกดเอามาลงมือทำสิ่งที่ครูสิตาสอนนะคะเอามาลงมือทำค่ะ ดึงดูดเงินได้ก็คือขายของได้อ่ะหมื่นกว่าบาทนะคะแล้วสามวันแรกเกดสามารถดึงดูดเงินแสนได้แบบที่ไม่เคยได้เลย ไม่เคยได้แล้วมาได้ ชีวิตมัน เปลี่ยนมันเริ่มเปลี่ยนก็คือใช้หนี้รายวันหมด นะคะอาทิตย์แรกค่ะดึงดูดเงินครึ่งล้านได้ห้าแสนกว่าบาท อันเนี้ยชีวิตเปลี่ยนของจริงได้ต่อเติมบ้านได้ซ่อมแซมบ้าน ครอบครัวดีขึ้นพอมีเงินอะ ไม่อยากจะพูดเลยเออแต่ขอพูดหน่อยนะ ทุกครอบครัวค่ะส่วนมากทะเลาะกันอะเรื่องเงิน ไม่เรื่องเงินก็เรื่องผู้หญิงแต่ส่วนมากจะเรื่องเงินถูกไหมบางคนบอกว่าเงินไม่จำเป็นหรอก เงินไม่จำเป็นจริงๆค่ะแต่ทุกสรรพสิ่งต้องใช้เงินถูกไหม เออ นะพอเรามีเงินค่ะ ครอบครัวมีความสุขมากขึ้น พอเรามีเงินชีวิตต่างๆในครอบครัวทุกสรรพสิ่งทั้งหกด้านเราดีขึ้นหมด การงานการเงินสุขภาพความรักความสุขการคืนสู่สังคม นะคะ ได้หมดเลย นะ วันนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนอ่ะเปิดใจมาเรียนรู้นะคะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดวันนี้สิ่งที่สอนคุณอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่อยู่ที่ใจจะทำหรือเปล่า มันยากตรงใจคุณ มันยากตรงใจคุณ จะเปิดใจเรียนรู้ จะเปิดใจลงมือทำหรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาเทรนตัวเองอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครมาดูทีหลังนะ ย้อนดูตั้งแต่วันแรกได้เลยนะคะ สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่รู้เนาะ วันแรกค่ะ เราเปิดใจที่จะเรียนรู้กับคนสำเร็จนะคะ วันที่สองค่ะ ปลดล็อกชีวิตค่ะ วันนี้ค่ะ วันที่สามค่ะ เรามาเปลี่ยนความคิดกันนะ เรามารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาเทเรื่องอะไร เดี๋ยวจะมาบอกกันต่อนะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามานะ กดไลค์กดแชร์กันไป แบ่งปันสิ่งดีๆแก่ผู้คนทั่วโลก ร่วมกันรณรงค์แชร์เรื่องดีๆนะคะ เรื่องพลังงานลบๆ เลิกแชร์ หยุดแชร์ โอเคป่ะ นะคะ อ่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เวอร์ชันแรกมันต้องแบบว่าแอบแอบหน่อย แอบแอบหน่อยอะไรเงี้ย